เรียบร้อยครับท่านผู้ชมฮะ ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัว รอตรวจโควิดสวอปอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอผลออกแล้วขึ้นห้องนะฮะ สิ่งที่อยากให้ดูก็คือ เออ ปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบแหม เรียบร้อยครับ โดนฝังเข็มแล้วหนึ่งเม็ด นะครับ เข็มน้ำเกลือครับผม ก็ฮะ เดี๋ยวก็ดูกัน ตอนฝังนี่เจ็บชิบหายเลยครับ แต่ว่าไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวก็รอขึ้นห้องแล้วแต่ก็ไปลุยต่อว่าจะเจออะไรต่อไปนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับ ขึ้นมาแล้วนะ อยู่ในห้องแล้ว ตอนนี้ก็ <laughs> เรียบร้อยนะฮะมี
อะไร
น้ำเกลือเจาะ นะน้ำเกลือเจาะมาแล้วเนาะ แล้วก็มีญาติมาเฝ้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าญาติมาเฝ้าหรือคนไข้ต้องมาคอยดูญาติด้วย ยิ้มให้กล้องหน่อยคนไข้ญาติ
ยิ้มยังไงก็ไม่เห็น
แม่ผมเองครับ
เพราะว่าใส่แมส
แม่ผมเองครับ แม่มาดูตอนเราป่วย แม่ป่วยเราก็ดู แต่ทำไมรู้สึกว่าตอนเราป่วยแล้วมาทุลักทุเลกว่าตอนแม่ป่วยวะ
ก็ตอนแม่ป่วยเราไม่เป็นไร
โอเคครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวผ่าตัดสองทุ่มแล้วเดี๋ยวยังไงบอกกันเนอะเชื่อๆเอ บ๊ายบายเดี๋ยวนอนละเขาห้ามกินข้าวก็ห้ามกินอะไรแล้วนี่นะ บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวบอกหมอคงไอ้ที่ตัดคงเก็บมาเป็นรูปมาให้ดูแล้วมั้งนะจ๊ะ โอเคจ้ะ
เขาก็มารับไปแล้วเหรอ
ใช่ ใกล้เวลาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าห้องมารับไปเข้าห้องผ่าตัดแล้วล่ะนะฮะ ก็ต้องนอนลืมๆลือๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวคงมาแล้วแป๊บเดียว ก็ขอให้มันจบสบายๆเนาะ ญาติคนไข้ขอให้มันจบสบายๆเนาะ
เออดีแล้ว นี่ชอบ นี่กำลังนั่นแหละ
ถ่ายวิดีโอลงอยู่ อ่าด่าราตรีสวัสดิ์
ความดันเลยขึ้น
เดี๋ยวไงเดี๋ยวก็ว่ากันป้าก่อนแหละ
อีแม่หาหาไม่เจอแม่นึกว่า
ออกมาแล
นั่นเป็น้สายโทรศัพท์
ว ออกมาแล้ว ออกมาตอนเที่ยงคืน
ใคร
เดี๋ยวค่อยรู้กันว่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไงนะครับ
ใคร
ขอนอนก่อนแหละไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย ฮัลโหล ตอนตีห้าแล้ว ฉี่ได้จ้า สวัสดีทุกคน ตีห้าแล้ว เพิ่งฉีดมอร์ฟีนไปตอนตีสอง
หกโมง
หกโมงแล้วล่ะ เพิ่งฉีดมอร์ฟีนไปตอนตีสอง ปวดชิบหายเลย ถือโทรศัพท์ยังปวดเลย มันเหมือนมันเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องตลอดเวลาเดินไม่ได้ปวดมาก เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละ
หกโมงแล้วตอนนี้
ญาติคนไข้ happy แต่คนไข้เจ็บชิบหายเลย
ญาติคนไข้ไม่ happy เลย
อ่ะไม่เชื่อดูญาติ
อืม ญาติคนไข้ไม่ happy
อ่า
จะ happy ได้ไง
เนี่ยถ้าบอกไม่ happy เมื่อคืนใครกินข้าวคลุกกะปิอ่ะ <laughs>
กินแค่ข้าวคลุกกะปิแล้วก็ไม่ได้กินอะไรอีกแล้วนะ
ก็แง่ดีก็หนูไม่ได้กินแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> ยังหิว
เขาเข้ามาให้สั่งก็ไม่ได้สั่ง
อืมไม่เป็นไร แม่ไม่เป็นไรโอเค ภารกิจที่สองส่งแม่ฟอกไตภารกิจตัวเอง เดินให้ได้ ซึ่งยากว่ะไม่ไหว
เดี๋ยวก็ต้องหัดเดิน
แม่งปวดชิบโคตรปวดเลย เป็นยังไงเดี๋ยวดูกันจ้ะ จะพยายามนะ นอนละไม่ไหว เดี๋ยวก่อน ก็ ตอนนี้เวลาตอนนี้นะครับ ก็เข้ามาทำแผลแล้ว ถ้าอยากเห็นแผลเดี๋ยวโชว์ให้ดู มันก็ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยอยากโชว์แหละ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากเห็นนะครับ เดี๋ยวก็ให้ดูแป๊บหนึ่ง นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นก็ อันนี้ก็ดูอันนี้ก็โดนให้อีกแล้ว วันแรกที่โดนให้ยาฆ่าเชื้อสองขวด แล้วแกก็บอกให้เดินเดินเดินให้ได้ พยายามให้เดินให้เดินแล้วเดี๋ยวจะดูก่อน ครับ